มันต้องใช้คำไหนหรือเธอไม่พอดีหรือเธอไม่รู้จักพอ หนูพอจัดเต็มให้หมดก่อนท้อง ขอใจรัว เออหนูต้องย้อมผมอะสีผมหนูลอกอยู่ละ จะขาดอีกไหมเนี่ย ไทรอยด์เป็นตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดค่ะ ถ้าไม่เป็นไทรอยด์นะ บริจาคนี่ไปฉ่ำอะน่าจะทุกสามเดือนไปบริจาค ทำไม่ได้เขาใช้ของฉันไม่ได้ เศร้า ในชีวิตทำได้แค่สามสามครั้งเองมั้ง จ้า มาที่ลิปสติกกันดีกว่า ไปโกยนี้กลับมาไหมประมาณแปดเก้าร้อยเลยอะ เราจะ ติดกิฟต์ หนีบผมไหม หนีบเถอะหนีบผม เนอะ ต้องทำสีนี้แล้วแหละเพราะทำสีอื่นไม่ได้แล้ว มันขาดหมดแล้ว แต่ว่า หนูโอเคนะ หนู happy หนูมีความสุข ที่แบบ มีโอกาสได้ทำอะ ว่าไงสาว
ไม่เจอกันทีลาชื่อคุณป่ะ
ฮะ
กันทีลากันทีลา กันทิลาเหรอ
เฮ้อ
มีเลขบัญชีของเธอซึ่ง
กันทีละเหรอ ก็ พี่เก่งไงกันทีละ ใช่ปะ
เธอโอนมาให้ฉันสองรอบแล้วนะ
ใช่ปะเนี่ย
จริงโอนมาตั้งแต่สิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดวันนี้ รอบ
กันทีละใช่ไหม
กันทีละใช่ยอดเดียวกันเป๊ะเลย
โอเคจ้าฉันโอนสามจ้า
พี่สาวเธอเธอบอกเธออ่านเก่งเลขบัญชี
อ่านได้ เธอส่งมาหน่อยดีว่าใช่มันเลขอะไรอ่ะ
มันมีสลิปสลิปอะไรก็ไม่รู้ฉัน
อ่ะ
ยอดมาแล้วบริษัทเขาก็ถามว่ายอดอะไรฉันก็เลยบอก เออน่าจะแล้วฉันก็ไปเช็คดูนะว่าตัวเองฉัน นะคะ ค่ะเพราะว่าเฟิร์น ในวันแรก
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะพี่เก่งถ้าเกิด
โอเคจ้ะจ้ะจ้ะ เมื่อกี้ฉันสวัสดีพี่เก่งยังวะ ทุกคน
ฮัลโหลค่ะ
พี่เก่งค่ะหนูเคยให้พี่เก่งโอนยอดให้เฟิร์นปะ
ขา อะไรนะ
หนูเคยให้พี่เก่งโอนยอดให้เฟิร์นปะ
ไม่เคย
เอาดีๆ
หรอไม่มีนะ
มันยอด มันยอดตรงกันเด้เลยเฟิร์นบอก แล้วมันชื่อเหมือนแบบกันธิดากันทีละอะไรสักอย่างอะ
ยอดตรงคือ อ๋อ เดี๋ยวก่อนส่งสลิปมาก่อนส่งสลิปมาดูหน่อย
ห้า
ส่งยอดมาดูหน่อยดูในสลิปค่าใช้จ่ายได้เลยลูก วันที่เท่าไหร่เฟิร์นมีไหม พี่ไม่รู้ใครคือเฟิร์นอันอันไหนไงลูกเห็นหนูบอกหนูจะโอนหนูจะโอน
ก็เลยโอนให้เขาไปเป็นแสนละ เขาบอกถ้าใช่ ยอด ยอดนี้ห้าเก้า เก้าหกสองหกหนึ่ง
แชทส่งมาเลยลูกห้าเก้าเก้าหกหนึ่งเขาชื่ออะไรอ่ะบอกเลยไม่ต้องบอกนามสกุล
บริษัท พีรศิลป์
บริษัทที่สินประมาณวันที่เท่าไหร่ลูกเดี๋ยวดูในค่าใช้จ่ายให้
อืมเดี๋ยวหนูส่งให้
โอเคได้ค่ะ
แต่ว่าเขาส่งบิลมาสองรอบนะ อืม
โอเคค่ะ
อืม ใช่ มีนะไอ้นวลเยอะเหมือนตัวเหนือตัวแม่พันธุ์อ่ะ ขายกัน ขายกันปะ แม่พันธุ์ชั้นดี เป็นสีแก่คุณ อย่าลืมกินมะม่วงกะปิ ใจเบยค่ะพี่หนู ทาปากสีแดงดีกว่า ทาลิปสมันก่อนนะทุกคน ปากไม่แดงไม่มี แรงทำงานสุดๆ ระยงชีสอยากเห็นทำที่กระพ่อเหรอ มันยังไม่สุกเลย ไปทำตอนแบบไปเก็บมาไหม ต้องให้เขาถ่ายดูมาก่อนว่าแบบหน้าตาตอนนี้มันเป็นยังไงที่นั่น ทำคลิปเป็นเด็กชาวชาวสวนเก็บมะยงชิด เออ มันไม่ชอบอ่ะ เคี้ยวข้าวเสียงดัง มันจอกแจก จอกแจกเกิด ลิปปากลอกไอ้ลอกปากนั่นน่ะเหรอ ซื้อมาจากเกาหลี ไปร้านทำผมให้เขาตัดให้มันเป็นทรงดีกว่าเนี่ย ตรงเนี้ย ตอนนี้เป็นทรงลากไซนะคะ หรือไปตัดที่เกาหลี ดีไหม ตัดที่ไทยนี่แหละ ตัดเกาหลี แล้วกลัวออกมาผมบางเลยอย่างเงี้ยทำไงอะ วูดคัสวูฟคัสเลย เนาะ หน้าม้าฉันอยู่ไหนเนี่ย ยาเขานี่เหรอ เสร็จ โอ้ยเก้าอี้อึดอัดอึดอัด คลิปเล็กไปเหรอ แล้วพอดูข่าวไว้เนี่ย ต้าเอ็ด นอยอ่ะ ฉันค่ายอ่ะนอยอ่ะ ช่วงนี้แอบเป็นเศร้าๆหน่อยๆนอย อิน ใครเป็นบ้าง รุ่นเรามันโตมากับ เอฟ โฟร์ ไง ไม่ค่อยอยากเปิดเลยตอนนี้ขึ้นฟีดไม่หยุด ไม่น่าเริ่มกดเข้าไปคราวนี้ก็คือขึ้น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 ตลอดเวลา เป็นไหมใครเป็นไหม จริงสักโน และฉันผู้ที่เพิ่งเป็นไข้หวัดใหญ่มา นับถือตัวเองว่ะ ไอเลิฟร่างกายนี้สุดๆ แข็งแรงมากๆ ผู้ที่ไม่มีอาการอะไรทั้งนั้น เนอะฉันต้องรักร่างกายฉันมากๆเนี่ย จริงปะล่ะ พูดอีกก็ถูกอีก เก่งมากนะร่างกายกบเนี่ยให้ให้เกียรติด้วย สายพันธุ์เอก็ทำอะไรไม่ได้ ยังอยู่ดี ยังดีดดิ้น คิดดูดิ ต้องขอบคุณเจนกับลี บิวยังไม่แข็งแรงเท่าหนูเลยนะ หนูนี่แบบ number one <gasps> พูดอะไรนะ ตกใจ เนาะ เก่งมากเลยอ่ะ ไม่เป็นอะไร เกินมนุษย์ ชอบ เอฟ โฟร์ มากเหมือนกัน ทานค่ะ ทุกวันค่ะ หนูกินอยู่ทุกวันเพราะว่า หนูใช้กลืนแร่ไป มันต้อง จัดการ ระบบภายไอ้นั่นมัน มันคือการ กลัวไง กลัวพูดอะไรผิดไง นั่นแหละ มันกินอยู่จบ ไป แต่งหน้าไปทำความสะอาดกันค่ะ เริ่ม เป็ดจ้า แม่มาแล้วจ้ะ หิ้วกระเป๋าอะไรกันดีทุกคน โดยไทยยังไม่กลับ โอ้ my god ตื้อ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  ตื้อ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  หรือจะอันนี้ นี่ไหม ไม่เอาหรอกไม่ทานหรอก ผู้หญิงทุกคนรู้ ก็มาดีครับ ก็มาดีครับก็มาดีครับ เลิศสระแอด แอดสระเอิด เป็ดลงไหมจ้าลูก ไม่เหรอลงไหม น้องไม่ลงเหรอแม่ลงนะ ไปน้องลงไปข้างล่างไหมลูกไป งั้นแม่เปิดประตูห้องน้ำไว้ให้นะ เป็ดลงข้างล่างเถอะลูกไป ไปลูกไป โอ๊ย พลุงพลังเกิลสุดๆ เออ เดี๋ยวปิดก่อน ไป ไป ไปไหน ไปเลย สวัสดีค่ะ ทีนี้ พลุงพลัง โอ้
ไม่ถึงลูกชาย
พี่เทียสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนุ่ยอะ
ยังมาไม่ถึง
ยังไม่มีใครมา
โอ้โหหนุ่ย นี่ไงคนถามหาจุ๋มนะคะ นี่ค่ะจุ๋ม
สวัสดีค่ะทุกคน
ว้าวพูดชื่อเต็มด้วย จุ๋มมาดามจุ๋มละ
มาดามจุ๋มแม่บ้านไฮโซ ตั้งเองไอคิวตั้งเอ้ยไม่ใช่
ไม่ก็คนตั้งให้
คนนั้นตั้งไง
คนคนลาวปะ
เออคนคำม่วน
พี่เดียวหนูไปกดตุ๊กตามาเลิศปะ
เลิศเห็นว่าโอ้โหสองพันได้แต่เป็นเข่งเลยอ่ะ
เลิศเนาะ ก็มันน่ารักไง
เลิศมากค่ะ ไปเจอคนคำม่วนเขาตั้งให้อยู่ที่เชียงใหม่ เมื่อคืนเหมือนเจอพี่แก้มบุ๋ม
ที่ไหน
ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าใช่ค่ะ
วิอย่าไปบอกเขาสิว่าใช่ไม่
วาเลนไทน์
เราต้องบอกว่าไม่ใช่หน้าคล้ายพี่จุ๋ม
ชอบใจอาแม่บ้านไฮโซ ไทยน่ารัก
สีนี้น่ารักจะตายคิวบอกไม่น่ารักไม่น่ารักกี่โมง
สีแดงน่ารัก
โคตรน่ารักวันนี้แหละเหมาะ
เอาไปสวดมนต์
พี่ป๊อปสวัสดีค่ะเดี๋ยวไปเอา
คะ
เอาไปสวดมนต์ลูกประคำ
ข้าวมากินแล้วนะคะ